ค่ะวันนี้แม่กับน้องมุกนะคะ ก็เลยจะมารีวิวของแปลกค่ะวันนี้เป็นแปลกมากๆเลยใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
แล้วน้องมุกกำอะไรไว้ที่มือคะเนี่ย
ดูเลยนะ
มันอยู่ที่มือน้องมุกนั่นเองนะคะ
หนึ่งสองสาม
สี
สี่่
ห้า
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรามิวมุก
Mew Mook Channel
สวัสดีค่ะแม่เหมียวค่ะ
สวัสดีค่ะ มุกค่ะ
วันนี้นะคะแม่เหมียวกับน้องมุกนะคะ จะมารีวิวของมาใหม่ค่ะ ซึ่งมันเป็นเทรนด์ใหม่
โอ้
กระแสกำลังมาเลยตอนนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาให้เพื่อนๆดูรีวิวน้องมุก พี่หมิวไปไหนคะเนี่ยวันนี้
พี่หมิวไปนอนบ้านคุณย่าค่ะ
พี่หมิวไปนอนบ้านคุณย่านะคะ วันนี้แม่กับน้องมุกนะคะ ก็เลยจะมารีวิวของแปลกค่ะ วันนี้เป็นแปลกมากๆเลยใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่ค่ะ
แล้วน้องมุกกำอะไรไว้ที่มือคะเนี่ย
ดูเลยนะหนึ่งสองสาม
มันอยู่ที่มือน้องมุกนั่นเองนะคะ สี
สี่่
ห้า มันตกลงไปแล้ว มันก็คืออะไรลูก
เป็น
กิฟสัตว์เหรอกิฟรูปสัตว์นะคะ
ใช่
เป็นสัตว์แบบว่าแปลกๆนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้นะเทรนกำลังมา
อืม
แต่จริงๆแล้วว่าเทรนที่เด่นสุดๆ ก็จะเป็นอยู่ในมือแม่นี่แหละ มันคือกิฟอันนี้ค่ะ เอ้ย มันคือกิฟอะไรลูก
จิ้งจกค่ะ
จิ้งจก มันคือกิฟจิ้งจกนั่นเองนะคะ ที่น้องมะลิเขาใช้ติดนั่นเอง แต่ว่ามันเป็นเทรนใหม่ไง เวลาติดมันก็จะเห็นแบบนี้ไง ที่น้องมะลิติดไปโรงเรียนแล้วเพื่อนๆไม่กล้าเข้าใกล้เลย เพราะว่ากลัวจิ้งจกตัวนี้นะคะ โอเค แล้ววันนี้นะคะ แม่มีเป็นสัตว์อะไรบ้างนะคะ ที่เราเลือกมาวันนี้นะ ที่เป็นรูปกิฟแปลกประหลาดนี่แหละ มีอะไรบ้างน้องมุกลองบอกพี่ๆเขา
อย่างแรกจะมีเป็นเขียดนะ
เป็นอะไรเนี่ย เขียดที่ไหน เขาเรียกว่ากิ้งก่าตัวนี้เป็นกิ้งก่าตัวสีขาวนะจุดลายฟ้าแม่ก็พยายามเอาตัวที่มันแบบว่าไม่น่ากลัวมากมาให้น้องมุก
เออ เอา เอาเขียวมิ้นท์ค่ะ
ใช่มันเป็นจุดลายเขียวมิ้นนะคะ นี่ แล้วเวลาติด
จิ้งจกแน่เขาไม่น่ากลัว
น้องมุกลองติดไหมคะ อ่าเดี๋ยวน้องมุกจะติด
หนูไม่อยาก
อ่าตัวต่อไปเป็นอะไร ง
งู
มันจะเขียวก็ไม่เขียวใช่ไหม
ู ใช่
งูลายดำนะคะ เป็นงูเขียวลายดำแล้วก็ตัวต่อไปที่มือน้องมุกค่ะ
แมลงปออ้วนอ้วนค่ะ
เป็นแมลงปออ้วนๆค่ะ แล้วอันนี้เป็นปีกสีอะไรลูกสีเหลือง
บีสี
สีเหลืองแบบว่ามีสีขาวด้วยนะคะ
เหลือง
เหลือบๆเนาะ ตัวต่อไปอันนี้สยองมากแต่น้องมุกไม่กลัว
มัน แรงแรงสาบ
มันเป็นแมลงสาบ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวจริงเวลามันบินแล้วเราจะกลัวไหมลูก
กลัว
กลัวนะ เพราะปีกมันดูแข็งๆนะคะ
คุณแม่อ่ะคุณแม่ขาคุณแม่ขาเออเอาอันนี้ไป
นี่ แมงสาบอ่ะ
อ่ะแล้วก็เอาอันนี้ไปติดฝั่งนู้นเลย
<laughs> น้องมุกกลัวเหรอคะ อันนี้นะคะ น้องมุกกลัวนะคะจิ้งจกนะคะ มันเหมือนมากเลยนี่เดี๋ยวแม่จะติดไว้ฝั่งนี้น้องมุกบอกน้องมุกกลัว
ตัวต่อไปจะเป็น
ตัวต่อไปเป็น
แม่ออสค่ะตัวอะไรนะ
ตั๊กแตนค่ะลูก อันนี้ตั๊กแตนน่ารักไม่น่ากลัว เพราะว่าแม่พยายามจะเลือกหลาย ๆ แบบมานะอันนี้แม่จะติดงูไว้ที่ตัว
น้ำมุก
กลายเป็นหัวงู เอ้ยไม่ใช่นะคะ หัวเขียวนะคะ
เฮ้ยน้ำมุกลืมติด
น้องมุกติดแมลงสาบปีเตอร์เขาเรียกว่าปีเตอร์ปะ
ปีเตอร์
เอากิ้งก่าขึ้นหัวนะเขาเรียกกิ้งก่าปะเดี๋ยวขอติดลงมาอย่างนี้นะเพื่อนๆจะได้เห็น
นี่ค่ะ
นี่หัวเราก็เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด
นี่แต่ของน้องมุกมันทึกมาก
จิ้งจกเกาะหัวแม่
ของน้องมุกมันทึกมาก
ไหนอาตั๊กแตนติดสิลูก
แล้วก็เต
ทั้งหมดก็มีทั้งหมดหกแบบนะคะนี่ที่แม่เลือกมา
เออ มามาคุณแม่
แล้วก็ที่หัวน้องมุกอีกสามแบบของแม่สามแบบนะที่แม่ติดสวยไหมอ่ะถ้าเกิดติดไปอย่างนี้แบบเพื่อนๆก็คงจะตกใจได้เลยน้องมุก
อ๋อนี่ไม่แน่นอ่ะ น้องมุกจะติดสองตัวสามตัวเนี่ย
ใช่ไหมน้องมุก
แม่คุณแม่ว่าคงว่าไหม
ถ้าสมมุติน้องมุกติดไปอ่ะเพื่อนจะตกใจไหม
อันนี้แม่
น้องมุกกลัว น้องมุกกลัวนะคะ นี่แม่ก็ติดงูเอางูไหม งูน่ารักดีอ่ะ นี่ติดงู
น่ารัก
น่ารักไหมอะแม่ว่าเพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นนะคะตามตลาดนะเขาก็คงเอามาขายกันแล้วนะแบบนี้นะ เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวค่ะ
ถ้าเกิดเราติดไปโรงเรียนเพื่อนๆน่าจะตกใจอะ
ตกใจ
แม่ว่าจิ้งจกนั่นแหละน่ากลัวสุด
ใครอ่ะ
เนาะแล้วอย่างที่สองอะไรน่ากลัวสุด
เนี่ยตัวนี้
แม่ว่าแมงสาบที่หัวหนูนั่นแหละ เนี่ยแมงสาบน่ากลัวจริงๆเนาะ
ไม่กลัว
เนี่ยมันเหมือนนะสองอันเนี้ยเนี่ยดูดิ
แต่แต่แต่เอามาเหอะ
แล้วก็อันนี้งู
ค่ะ
อันไหนงูงูงูน่ากลัวหรือว่าตัวนี้น่ากลัว
ตัวนี้
ตัวนี้น่ากลัวน้องมุกบอกแล้วก็ตัวนี้ไล่มาแล้วก็ตัวไหนไม่น่ากลัว
ตัว
แมงไอ้นี่แมงปอเนาะกับตั๊กแตนนะคะถ้าเกิดเราติดไปคนก็คงจะเห็นแบบว่า
สองตัวนี้ ใช่ค่ะ
มองเราแบบว่าเฮ้ย
คุณครูมอง
ตัวอะไรเกาะหัวตัวจริงหรือตัวปลอมอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นเทรนด์ใหม่นะคะเป็นกิ๊บแฟชั่นแนวใหม่นะที่เพิ่งมากันสดๆร้อนๆเลยนะคะตามกระแสน้องมะลินั่นเองค่ะค่ะและนี่ก็คือกิ๊บแฟชั่นนะคะตัวสัตว์ประหลาดนั่นเองหรือว่าแมลงแปลกประหลาดใช่ไหมน้องมุก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่มาแรงเลยนะคะสำหรับน้องมุกน้องมุกชอบตัวไหนมากที่สุดคะเนี่ย
ชอบแมลงปอกับแมลง
แมลงอะไรคะ
แล้วก็แตนค่ะ
ตั๊กแตนนะคะส่วนแม่นะแม่จะชอบตัวจิ้งจกกับ แมลงสาบเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนมากอ่ะเพื่อนๆดูสิเนี่ยเหมือนไหมน้องมุก
คือจิ้งจกแบบไม่เหมือนเป็นจิ้งจก
น้องมุกกลัวนะคะค่ะแล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะชอบตัวไหนมากที่สุดหรือว่าคิดว่าตัวไหนมันน่ากลัวแล้วก็เหมือนมากที่สุดก็สามารถอะไรได้ลูก
คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้ใต้คลิปนี้นะคะและสำหรับวันนี้ค่ะแม่เหมียวกับน้องมุกก็ขอตัวลาไปก่อนถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด
ลาไปก่อน ไลค์กดแชร์
subscribe พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อ้า
จิ้งจกเกาหัว
ว